สีอะไรอ่ะ นี่สีอะไร นี่สีอะไรเนี่ย โอ้ สีน้ำเงินนี่ว่า ฮัลโหล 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 <laughs> โอ้ yes ตัวสุดท้าย โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสู่รายการ VictoryCast นั่นเองรายการทำให้คุณเรียนรู้สนุกพร้อมเราผม VictoryCast นั่นเองเกมเรื่องการรับชมคือเกม Minecraft นั่นเองเดี๋ยวแล้วตัวผมหายไปไหนเนี่ยโอ้ยช่วยไม่ได้เลยนะฮะตอนนี้ผู้เล่นเข้ามาเต็มเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้เลือกสีโอเคเลือกสีแป๊บนะ คงจะเป็นสีเหลืองล่ะครับสีเหลืองนะฮะโอ้เหลืองอารามนะฮะอย่างนี้ต้องขุดทอง <laughs> นะครับตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ นะนั่นแหละนะครับ <laughs> เราอยู่กับ map Cup World นะครับเป็น map ที่มีผู้เล่นทั้งหมด 4 ทีมด้วยกันนะฮะทีมละ 5 คนถือว่าดีมากเลยนะ เพราะรอบแรกที่ผมเจอเนี่ยก็จะเป็น 4 ทีม 3 คนในประมาณนี้ผมกลัวว่าเดี๋ยวมันต้องมีคนออกแน่นอนนะฮะผมเลยเลือกทีมที่มันโอเคมากกว่านี้นั่นเองนะฮะไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าผมว่ามันจะสนุกขนาดไหนในวันนี้นะฮะวันนี้หวังว่าคงจะมีเรื่องน่าตื่นเต้นให้เราอีกนะอ๋อแบบนี้นี่เองเนาะแบบนี้นี่เองเราจำได้แล้วเราจำได้แล้วอ้าวเฮ้ยจบขอบใจมากไอ้หนุ่ม <laughs> ขอบใจมากนะหนุ่ม <laughs> นะฮะอ้าวชิบหายแล้วเอ้ยนายต่อขึ้นไปหน่อยเยี่ยมเยี่ยมขอบใจมาก <laughs> นะฮะโอเคอย่างแรกเลยคือเราต้องต่อไปนะฮะอู้ โอ้ my god ต่อกันไวมากฮะแม่งโคตรเป็นสามัคคีนะฮะสามัคคีคือพลังเฮ้เฮ้ <laughs> นะฮะท่องบ่อยๆนะเมื่อก่อนนะฮะเดี๋ยวนี้แม่งไม่ได้ท่องแล้วนะฮะเพราะว่าความสามัคคีมันไม่มีอยู่จริงนะครับโอเคตามไปเลยนะต่อไปต่อไปอย่ากระโดดสิทำไมต้องกระโดดด้วยผมไม่เข้าใจนะฮะนี่คือเหตุผลใช่ไหมที่ทำให้ถึงตกกันจัง <laughs> อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ส่วนมากคือเขาต่อยาวใช่ไหม โอเค ต่อจะขึ้นใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวได้ต่ออ้อมเดี๋ยวได้ต่ออ้อมเพราะเดี๋ยวไม่มีทางที่เราไปนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งไปเอาเหล็กนะฮะไม่รู้ว่าจะมีใครเอาหรือเปล่าโอ้ จบแล้วเหรอโอ้จบไปแล้วครับสีหนึ่งสีน้ำเงินนะฮะ นี่มาได้มาแล้วได้มา5ว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะได้มา5ผมขอดาบหน่อยนะโอเคขอดาบแป๊บนึงโอ้โหแม่งจบเร็วมากคุณผู้ชมนะรู้สึกเตือนใจมากนะฮะแม่ง ไวชิบหายนะฮะโอเคเอา pickaxe หน่อย pickaxe นี่มันต้องเทพนะฮะเกาะไม่ว่าแต่ขอเอา pickaxe เทพก่อนละกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราต้องเอาชุดใช่ไหมเอาชุดก่อนนะฮะ เดี๋ยวก่อน <laughs> แบบนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันนะฮะ เวลาเราจะเอาของอะไร เพราะมันจะติดกับผู้เล่นด้วย โอเค นะฮะ นี่ได้ชุดแล้วครับ แล้วก็บล็อกไซนิดหน่อยบล็อกไซนิดหน่อย ปึ๊บ นี่โอ้ได้มา15ปึ๊บปึ๊บเราต้องใช้อย่างคุ้มค่านะฮะคุณผู้ชม ฟืบโอเคได้มา27แล้วก็อาหารแน่นอนนะฮะเวลาจะไปไหนต้องเตรียมให้พร้อมนะฮะต้องพร้อมทุกอย่างโอเคนะฮะแค่นี้เราก็สามารถทำการออกทัวร์ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไป touring กันนะฮะโอ้โหมันหลายตัวจริงๆนะฮะแต่ว่ามี stick อันเดียวก็ถือว่าคุ้มค่าเลยนะสำหรับผมในความคิดนะเพราะตอนนี้แม่งถือว่าโอ้โหโคตรป่วน <laughs> โคตรป่วนอ่ะด้านล่างนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรกันอยู่นะฮะป่วนโคตรนะฮะโอเค ต่อได้ยังวะโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นออกมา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 เร็วออกมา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 เฮ้ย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 จุ๊บจุ๊บจุ๊บเอ้าเฮ้ยตีไม่ได้วะเอ้าตีไม่ได้เอ้า แล้วทำไมเมื่อกี้ตีไม่ได้วะงงนะฮะอู้ต่อก่อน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 ต่อขึ้นก่อนต่อขึ้นก่อนโอ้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 เสียวครับเสียวเสียวนะฮะโอเคกลับมาตั้งฐานก่อนนะฮะนี่มันเมื่อกี้ต่อเมื่อกี้มันตีไม่ได้อะเกิดอะไรขึ้น ทำไมเซิร์ฟเวอร์ถึงทำกับเราแบบนี้ไม่นะไม่นะโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการรอก่อนนะเหล็กอะเหล็กเหล็กเหล็กไม่มีใครเลยนะฮะเหล็กเดี๋ยวก่อนนะไม่ no no อย่าอย่าอย่าเอาเหล็กฉันไปอย่าเอาเหล็กฉันไปนะฮะโอเคโอเคเยี่ยมได้มาหลาย3นะฮะน่าจะได้เกราะที่ดีเยี่ยมนะน่าจะได้เกราะสักประมาณระดับ2นะในความคิดของผมนะฮะอ้าวอู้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 เยี่ยมตกลงไปแล้วครับ <laughs> ไปดาวอังคารเถอะมึงนะฮะโอเคขอเกาะหน่อยนะเพราะเกาะผมไม่มีเลยนะฮะ ไหนดูซิ ปึ๊บนี่ได้เกาะมาพอดีนะฮะเป็นเกาะเลเวล2นะฮะคงทนด้วยมีคงทนโอเคไปเลย let's go let's go นะฮะต้องมี stick สักอันด้วยนะคุณผู้ชมในความคิดของผมเพราะว่าแบบนี้แม่งแบบตีกันทีปุ๊บแล้วแบบโอ้โหกระเด็นอะนะฮะกระเด็นไปกระเด็นไปกระเด็นไปเยี่ยม กระเด็นไปกระเด็นไปไม่กระเด็นนะเพราะว่าเรามีที่กั้นอยู่ด้านหลังนะฮะทำให้ผมไม่กลัวไง ที่ผมทำการเลือกที่จะสู้ต่อนะฮะโอเคขึ้นมาเลยจ้าพ่อหนุ่มขึ้นมาเลยขึ้นเฮ้ยชิดโอ้โอ้โอ้ชิบหายแล้วเดี๋ยวก่อนนะกลับฐานแป๊บนะฮะโอ้โหไม่มีใครสร้างจุด checkpoint ให้เราเลยอะตรงกลางอะแล้วมันมีธนูกันเต็มเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะ กินก่อนกินก่อนกินก่อนนะฮะโอ้โห อุ้ยรอบนี้เราจะชนะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะสีเหลืองมีทั้งหมด5คนโอเคนะฮะแสดงว่าตอนนี้ยังอยู่ทีมละ5-5ใช่ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไหนแล้วก็ไม่รู้ตกแล้วปะน่าจะตกแล้วนะฮะเยี่ยมโอเคเดี๋ยวผมขอกลับมาฟื้นฟูก่อนนะนี่ครับสีแดงยังไงเอาไว้เฮ้ยเอาเรื่องไว้สีแดง yes โอ้โห เอาเรื่องว่าสีแดงเนี่ยแม่งโหดว่ะ <laughs> เอาเรื่องจริงนะสีแดงโอ้ยแม่งโหดโคตรนะฮะแม่งเข้าไปตัวเดียวโดดๆเลยนะฮะแม่งเจ๋งว่ะเอาเรื่องไปเฮ้ยชอบชอบชอบแม่งเจ๋งอะ ชอบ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 เยี่ยมนะฮะเยี่ยมเยี่ยมอุ้ยทรายเราไม่มีนะฮะทรายเราไม่พอว่ะเอาเรื่องเดี๋ยวก่อนต่อขึ้นก่อนนะฮะทรายไม่พอทรายไม่พอเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้โหยิ่งวางบล็อกไม่ค่อยเก่งด้วยนะฮะทรายไม่พอเดี๋ยวก่อนนะขอกลับฐานแป๊บฮึบทรายไม่พอโอ้ shit โอ้ทีมผมไปแล้วทีมผมไปแล้วโอ้ my god <laughs> ทีมผมไปแล้วนะฮะตอนนี้มีเหลือสีแดงคนเดียวนะฮะที่เก่งที่สุดโอเคแสดงว่าผมต้องตั้งรับใช่ไหม ต้องตั้งรับหนึ่งเดียวนะฮะตอนนี้ยังหายไปแล้วหนึ่งคนโอเค ขอทรายทั้งหมด เยี่ยมได้มา32นะฮะโอเคขอ safety ก่อนนะขอกินอาหารอะไรให้พร้อมก่อนโอ้โหไปได้ยังไงอยู่เนี่ยนะแล้วดู <laughs> โอ้โห วางบล็อกกันได้แบบดีมากนะฮะโอ้โหยกนิ้วให้เลยนะวางบล็อกนี้แบบโอเคมากเลยน่ารักกุ้งกิ้งนะฮะโอเค มาได้มา29อันนะฮะไหนดูซิ สงสัยเราอาจจะต้องฆ่าสีแดงนะฮะไอตัวนี้น่าโดนมากน่าโดนเดี๋ยวก่อนนะอ่ะกินก่อนกินก่อนปึ๊บ เยี่ยมสีแดงตกไปหนึ่งครับ นะฮะสีแดงว่ะเราต้องจัดการสีเขียวใช่ไหมคุณผู้ชมเราต้องจัดการสีเขียวนะฮะ ปึ๊บได้มาโอเค45แล้วก็อาหาร นะฮะนี่เอามา11อันครับโอเคนะฮะเรียบร้อยนะครับโอ้โหเรามีเนื้อหมูย่างถือว่าดีกว่าแอปเปิลใช่ไหมเขาบอกมันมาว่าเนื้อหมูย่างยังจะดีกว่าแอปเปิลนะฮะโอ้สวัสดีสวัสดีอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหแต่ทำไมมันตีด้านหน้าแต่ว่าเรากระเด็นด้านหลังวะ <laughs> งงนะฮะคือมันตีจากด้านหน้านะฮะแต่ผมเด้งนะฮะเด้งไปด้านหน้าแทนที่ผมจะเด้งกลับมาด้านหลังเว้ยสติ๊กก็มีสิ่งที่ทำให้ผมงงเหมือนกันนะฮะโอ้ยนี่มันสีแดงนี่หวะ <laughs> โอเคคงไม่ต้องเลือกอะไรเนาะสีแดงนะฮะโอ้สีแดงโอเคเข้ามาครบ4คนครับผมเข้ามาครบ4คนเอาให้มันคุ้มนะไม่ใช่ว่ารอบนี้เราแพ้อีกนะไม่เอานะ <laughs> นะไม่เอานะโอเคนะเหลืออีก2คนครับผมที่ยังไม่ได้เลือกนะระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะเล่นปลากัวรอนะครับเอ๊ะไม่ใช่นี่หว่ามันต้องไปทางนี้ฮึบฮึบโอเคฮึบ เด้งฮะเด้ง <laughs> นะโอเคเกมน่าจะเริ่มได้แล้วนะเพราะมันเหลือ2คนยังไงมันก็ต้องเลือกสีนั้นอยู่แล้วนะฮะโอ้3แล้วครับ3แล้ว3-3ครับผมเหลือ2คนที่ยังไม่เลือกเอาไงดีเอาไงดี เอาไงดีอู้สีชมพูหูไม่ชอบสีชมพูนะฮะมันฟุ้งฟิงมุงมิงคุงงิไป โอ้ยเลือกเธอ please เกมจะได้เริ่มนะฮะโอเคเหลืออีก10วินะฮะเกมเริ่ม โอเคนี่สีอะไรอ่ะสีเนื้อเหรอสีเนื้อก็สีขาวใช่ไหม โอเคครับโอเคนะฮะอยู่กับ map อะไรเนี่ย map ฟาร์มเหรอ โอเคนะฮะสีแดงโอเค ขอเหล็กหน่อยจ้าเหล็ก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 โอ้ shit <laughs> ไม่มีอะไรให้เราเลยนะฮะ โอ้ตายแล้วอย่ายืนนิ่งพอคุณอย่ายืนนิ่งกันครับอย่ายืนนิ่งกันไม่เอาไม่เอาอย่าทำตัวกันแบบนี้นะฮะไอคนที่มันไม่ต่ออะไรเลยเนี่ยคือมันจะได้ของตลอดเลยนะคุณผู้ชมแต่ไอคนที่ผมที่แบบอยากต่ออะไรมาเนี่ยคือมันก็ ไม่ได้ของสักทีอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะโอเคต่อไปได้ไหมต่อไปได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอเคมาเดี๋ยวช่วยสมทบ ปึ๊บได้มาหลายวะ22เอาเรื่องว่ะได้มา22ครับโอ้โหต่อยาวเว้ย <laughs> ต่อยาวอ่ะต่อยาวต่อยาวเยี่ยมเยี่ยมโอ้โหสูงไปปะเนี่ย โอ้โหสูงไปปะโอ้โหทำไมมันต่อไวจังวะโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะไม่นะอย่าเป็นอย่างที่ฉันคิดไว้เลย ไม่นะอย่าเป็นอย่างที่ฉันคิดไว้เลยนะไม่เอานะไม่เอานะเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศคงจะไม่มีนะฮะไม่เอานะไม่เอานะโอเค โอเค โอเคโอเคโอ้โหต่อสูงมากฮะคุณผู้ชม ต่อสูงมาก โอเคต่อไปเรื่อยแล้วกันนะโอเคไหมเอ๊ะตัวนี้หรือเปล่าที่มันต่อไวนะฮะเมื่อกี้โหรู้สึกน่าตกใจมากนะโอเค ปึ๊บปึ๊บโอเคเดี๋ยวผมจะไปเอาเหล็กอีกอันนึงนะฮะเพื่อให้ได้ดาบมาแต่จริงๆแล้วอันนี้น่าจะใช้ stick ก็พอแล้วนะ ใช้ stick อันเดียวก็พอแล้วนะฮะโอ้โหเก็บ อิ่มฮะอิ่มโอเคต่อให้มันดีๆนะโอ้โหเตียงมึงแม่งโคตรโคตรดีเลยนะฮะเตียงไม่คุมเลย เยี่ยมจริงนะฮะลูกทีมผม งั้นถ้าเกิดมันไม่ช่วยผมก็ต้องช่วยตนเองนะฮะ โอเค24บล็อก ต่อให้แม่งเป็น <laughs> JD ไปเลยคุณผู้ชม ไหนๆแม่งมีใครช่วยผมต่อเป็น JD เลยก็ได้นะฮะไม่เป็นไรเราอยู่แผนก support <laughs> อยู่แผนก support เฉยโอเค ปึ๊บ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 เยี่ยม กันไปกันระดับไหนก็ไม่รู้คุณผู้ชม ต้องมีระดับ2นะฮะ เยี่ยมโอเค ปึ๊บปึ๊บตรงนี้อีกนะฮะส่วนมากมันมากันมันก็จะมาข้างๆเนาะ หมดละอึบอึบอึบใช่ถือว่าหมดไวมากเลยนะคุณผู้ชมนะฮะกองหนึ่งนี่คือแบบหมดหายวับไปกับตา ฟืบฟืบมีธนูให้เราไหมแล้วก่อนนะผมน่าจะได้ทองโอเคน่าจะได้เหล็กนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอเอาธนูก่อนนะ ธนูน่าจะได้แล้วนะฮะโอเคมีระดับไหนอีกอะมีระดับ3อย่างเดียวนะฮะแล้วก็ลูกธนู1อันเยี่ยมแล้วก็เอาดาบ นี่คงไม่ต้องเอาอะไรมากนะเพราะว่าถ้าเกิดตกไปนี่อาจจะไม่คุ้มก็เป็นได้นะฮะแล้วก็เกราะนะฮะเกราะโอเคเกราะก็ถือว่าเป็นจุด safety ให้เราดีเหมือนกันนะฮะแค่นี้ก็พอแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวแต่งตัวก่อนนะฮะ ปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อยครับนี่เก็บอันนี้ก่อนฟืบต้องการอาหาร <laughs> ต้องการอาหารกับชุด แล้วก็นะหมวก กางเกงแล้วก็รองเท้าแล้วก็เอาอะไรอีกอะ แล้วก็เกาะได้แล้วใช่ไหมแล้วก็อาหารอาหารทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บโอเค แล้วก็อะไรอีก pickaxe ใช่ไหมเยี่ยมโอ้โหเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องนะฮะเอาเรื่องไว้เฮ้ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเอ้ยช่วยทำไมเราจะไม่ช่วยเราก็ช่วยกันเตียงไงมันไม่มีใครช่วยเราก็ต้องทำการช่วยเหลือตนเองนะฮะไหนดูซิว่าจะมีอะไรให้เราช่วยไหมน่าจะไม่มีอะไรให้เรา support แล้วแหละนะคุณผู้ชมว่าไงก็ชนะแล้วนะฮะชนะแล้ว yes แม่งต่อกันซะ <laughs> เครียดเลยนะฮะต่อกันแบบนี้ เครียดเลยจ้าเครียดเลยจ้านี่สีอะไรอ่ะนี่สีอะไร นี่สีอะไรเนี่ยโอ้สีน้ำเงินนี่ว่าฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> โอ้ yes ตัวสุดท้าย <laughs> ก่อนตัวสุดท้ายนี่ว่านี่สีแดงนะฮะนี่สีแดงเดี๋ยวเราลงไปประมาณนี้โอ้โหกระอักเลือดไปเฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหเอาเรื่องครับด้านล่าง ด้านล่างยังไอ้นี่อยู่นะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอหาทางลงที่มันดีกว่านี้หน่อย โอ้ pickaxe ไม่มีด้วยฮะเสี่ยงไม่ได้ครับเสี่ยงไม่ได้ตัวนี้ของกูตัวนี้ของกูโอ้โว้โว้ shit โอ้โว้วู้ฮู้วู้ฮู้ yes ตกไปหนึ่งครับตกไปหนึ่งเหลือมึงเหลือมึงเหลือมึงโอ้โอ้ shit วู้ วู้ <laughs> yes ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ปิดตัวสุดท้ายเลยนะอีกตัวหนึ่งคือยังไม่ตายนะฮะแต่ว่าเกมจบก่อนนะครับก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่ดูจนจบคลิปวันนี้อาจจะมาไวไปไวนะฮะแต่ก็ถือว่าชนะหนึ่ง ก็คือเสมอเสมอนั่นแหละนะฮะก็ต้องขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยที่ดูจนจบคลิปนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์ด้วยอย่าลืมติดตามและกด Subscribe ด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมเองและตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองก็วันนี้VictoryCast ขอลาไปก่อนละกันนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ